พาไปดูวิสาหกิจชุมชนตัวอย่าง ที่นี่คือที่วิสาหกิจชุมชนแปลงนาสะอาด อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ปกติที่นี่เขาจะปลูกข้าวหอมมะลินิลสุรินทร์แต่ก็มีการยกระดับเช่นนำสิ่งที่เหลือจากกระบวนแปรรูปน้ำมันรำข้าว ไปพัฒนาเป็นเครื่องดื่มโปรตีนนะคะ ภายใต้ชื่อว่าแบรนด์โดมนะคะ เดี๋ยวไปติดตามประมวลจากสกู๊ปชิ้นนี้ค่ะ
จากสิ่งที่เหลือในกระบวนการแปรรูปน้ำมันรำข้าว สู่การเพิ่มมูลค่าเครื่องดื่มโปรตีนจากรำข้าวมะลินิลสุรินทร์ด้วยนวัตกรรมภายใต้แบรนด์โดม ของวิสาหกิจชุมชนแปลงนาสะอาดจังหวัดกำแพงเพชร นี่คือตัวอย่างของการใช้นวัตกรรมสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน จากสิ่งที่เหลือทิ้ง สู่ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย
เกษตรกรกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ปลูกข้าวตลาดเฉพาะ niche market นะครับ ปกติเราจะปลูกข้าวทับทิมชุมแพซึ่งมีเยื่อหุ้มเมล็ดสีแดงกับข้าวมะลินิลสุรินทร์เป็นหลัก วันนี้จะนำเสนอเรื่องข้าวมะลินิลสุรินทร์นะครับ ข้าวมะลินิลสุรินทร์เนี่ยเป็นข้าวที่มีเยื่อหุ้มเมล็ดสีดำนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก ปกติทางกลุ่มเนี่ยเราสีเป็นข้าวกล้องเพื่อจำหน่าย แต่พอเห็นว่าคุณประโยชน์ทางโภชนาการทางเภสัชบำบัดเนี่ยมีเยอะมากเราก็เลยมาทำเป็นอาหารเสริมเพื่อบำรุงร่างกายเป็นโปรตีนจากรำข้าวมะลินิลสุรินทร์นะครับ
สำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ เป็นภารกิจหนึ่งของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ โดยในพื้นที่ก็จะมีสำนักงานเกษตรจังหวัดเป็นผู้กำกับดูแลในการที่จะให้การสนับสนุน ในส่วนงบประมาณของวิสาหกิจชุมชนนะครับในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ มีการสนับสนุนเรื่องของการให้ความรู้พัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยทำยังไงให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือกลุ่มเกษตรกรเนี่ยมาพัฒนาเองนะครับ การที่จะทำให้เกิดวิสาหกิจชุมชนเข้มแข็งก็คือการที่ชุมชนเนี่ยร่วมมือนะครับเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน อันนี้มันจะทำให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชนมากขึ้นนะครับ
กรมส่งเสริมการเกษตรได้เข้ามาสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาและออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ ผ่านการวิเคราะห์ตลาด การออกแบบโมเดลธุรกิจ และการบูรณาการองค์ความรู้ด้านงานวิจัยกับมหาวิทยาลัย โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการสกัดโปรตีนด้วยเอนไซม์และการทำผงแห้งแบบพ่นฝอย จนเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มโปรตีนจากรำข้าวที่ขายได้จริงในเชิงพาณิชย์
คราวนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าสนใจ product ของกลุ่มแปลงนาสะอาดเนี่ยให้เข้าไปดูในเพจวิสาหกิจชุมชนแปลงนาสะอาดจังหวัดกำแพงเพชรก็จะเห็นนวัตกรรมเห็นสินค้าเรามากมายนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือตัวบุ๊กเตียอันนี้คือตัวไข่ผำที่เราเอามา mix ร่วมกับ โปรตีนข้าวมะลินิลสุรินทร์ทำเป็น product กลิ่นผลไม้กลิ่นมัทฉะ ก็จะเป็น product อีกตัวที่เป็นทางเลือกให้กับคนรักสุขภาพ